อันยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับวันพุธเนาะพุธที่ 13 กรกฎาคมนะคะ 2565 ก็อัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ขององเมลจินั่นเองนะคะ ก็นะขอบคุณนะคะ คุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่มองเมลจิไทยแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่าอัปเดตวันพุธนี้มีอะไรเข้าบ้างนะ skin น้องกบหล่อ เหมือนเขาบอกว่าจะเป็น skin กดไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อน แล้วก็นี่นะคะ ตัวละครใหม่นะคะ SR เยเนียวนะคะ เธอเป็น ยายตลับแป้งนะคะทุกคน อะไรอะเบลเลอร์ under the makeup นะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะคะ อยู่ไหนแหละ เอ้าสาบสูญไปแล้วเธอ <laughs> มีตัวนี้มีช่วงนี้มีกิจกรรมประกวด skin นะคะ ก็จะคึกครื้นคึกคลักหน่อยนะ เรื่องนี้ อันนี้นี่ข้างบนนี้นะคะ สรุปอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ ปิด ปรับปรุงอัปเดตบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ 1 นะ เรทอัพต้อนรับตัวละครโอชิโรอิ บาบะนะ เยเนียวนะคะ หรือว่าเยตลับแป้งนั่นแหละนะ วันที่ 13 นะคะ กรกฎาคมถึงวันที่ 20 กรกฎาคมก่อนเที่ยงนั่นเอง จะเป็นเรทอัพนะ SSR SP 2.5 เท่า 3 ตัวละคร โอ้เรทอัพหรอ แล้วก็ร้านค้าวิชช็อปนะ อะไรอ่ะ หลังอัปเดต 13 ถึงวันที่ 17 ก่อนเที่ยงอัญเชิญ ชิกิมีทุกๆ 10 ใบรับ 1 เหรียญนะคะ สามารถนำเหรียญไปแลกซื้อของในร้านค้าได้นะ โดย list ร้านค้าจะมีชิกายิมิใหม่เนาะ ตัวตลับแป้งนั่นนะ แล้วก็ skin ยามาอุซางินะ skin ใหม่น้องนะ แล้วก็ภาพประกอบดารุมะดำแล้วก็อื่นๆนะคะ รางวัลพิเศษนั้นจะเป็น Stage Reward นะ อัญเชิญครบ 50 ใบ รับตัวละครใหม่ฟรี 1 ตัว 100 ใบแลก skin ยามาอุซางิก็เหมือนอันนั้นนะคะ ตอนสมัยใหญ่อันนั้นแหละนะ นุ้ยใช่ อุ้ย เอากบมาเป็น skill 100 ใบหรอ ก็แรงเหมือนกันนะ เรื่องนี้ ไม่เอา SSR SP มันยังดูคุ้มกว่านะคะทุกคนโหยเอาไปดูรีวิวกิจกรรม เอ๊ะ มันมีต่อนี่นา ไหนดูหน่อยสิ นี่นะคะ เยเนียว ก็นั่นแหละนะคะ สะสมเหรียญเนาะ อัญเชิญครบ 10 ใบได้ 1 เหรียญนะ 50 ใบก็ได้ตัวใหม่ 1 เนาะ ในร้านค้า 30 ใบ 3 เหรียญนะ เท่ากับ 1 ตัวนะ แลกได้สูงสุด 5 ตัวนั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตากิจกรรม ไอ้กบจิตใจ เยเนียวหรอ ก็ดูโอเวอร์อยู่นะ ก็ดูแบบเหมือนจะเก่งอยู่นะเธอ 2 จะเป็นกิจกรรมดาบต่อสู้นะคะ13 กรกฎาคมถึงวันที่ 20 กรกฎาคมก่อนเที่ยงนั่นเอง ร้านค้าเปิดถึงวันที่ 27 ก่อนเที่ยงนะคะ รายละเอียดกิจกรรมเข้าร่วมกับโซนนะคะ Miracle อะไรอะ Match Up เหรอ ได้ที่รูปปั้นจีโซนะ โดยเวลาเปิดกิจกรรมนั้นจะเปิดช่วง 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ แล้วก็ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้านั่นเองของทุกวัน จะมีรางวัลนะคะ มอบให้หลังจบรอบเนาะ จะไม่คำนึงแพ้หรือชนะนะใน 10 ครั้งแรก drop มิตามะอื่นๆในแต่ละรอบด้วยนะ มีคะแนน rank สะสมนะคะ คะแนนมีกรอบเฟรม แล้วก็ในคะแนน rank มีระยะเวลากรอบ 1 สัปดาห์ด้วยนั่นเอง กิจกรรมเหรอ กิจกรรม 2 กิจกรรมเลยเหรอ รอบนี้ไปดูหน่อยซิ อันนี้นะคะ อ๋อ ดาบต่อสู้ duel เหรอ ไม่ค่อยจะได้เล่นสักเท่าไหร่นะ อุ้ยมีกรอบด้วยเหรอ อุ้ยเราอาจจะต้องขยันนะคะ เรื่องนี้ มีกรอบให้กรอบสวยอยู่นะทุกคน อันที่ 3 นะคะ จะเป็น Underworld Arena Boss นะคะ ระยะเวลาเนาะ 18 กรกฎาคมบ่าย 2 นะ ถึง 1 สิงหา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะ รายละเอียดกิจกรรมในช่วงเวลากิจกรรมสามารถเข้าถึง Underworld Arena ผ่านรูปปั้นจีโซหน้าสวน เวลาใน Underworld Arena นะคะ โดยโหมดผู้เล่น 100 คนเนี่ยจะเข้าได้ตั้งแต่ 5 ทุ่มถึงตี 2 แล้วก็ 8 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะคะ และโหมดผู้เล่น 16 คน เวลาที่เหลือทั้งหมดจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ 10 อันดับแรกนะคะ Underworld Arena ในแต่ละสัปดาห์ จะมียันเขตแล้วก็ยันฟ้าแจกเพิ่มเติม อันดับ 11 ลงไปก็จะได้แค่เหรียญรางวัลนะคะ โหมดผู้เล่น 100 คนใน Underworld Arena จะมีคะแนน Underworld Arena แล้วก็เพิ่มเติมจากรางวัลพื้นฐานนะคะ คะแนน Underworld Arena จะคำนวณทุกวันจันทร์และส่งให้ทางจดหมายนั่นเอง คะแนน Underworld Arena แต้มเริ่มต้นมีทั้งหมด 1-6 นะคะ ระดับแล้วก็เริ่มตั้งแต่ 1,000 คะแนนนั่นเอง โดยสามารถไต่คะแนนเพิ่มได้จนถึงระดับ 6 นะคะ คือ 2,000 คะแนนนั่นเอง เวล 15 นะคะ ถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะ มันจะมี buff ด้วยนะในแต่ละการเล่นน่ะ ก็ไปดูได้นะคะทุกคน ว่ารอบนี้มันจะมี buff อะไรบ้างนะคะ เราต้องรู้ buff นะ เราถึงจะได้แบบ ดับธีมถูกนะ อะไรอย่างนี้ 4นะคะ จะเป็นเติมเงินสะสมนะคะกรอบฤดู13 กรกฎาคมถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะ ใช้หยกม่วงเนาะหรือหยกแดงสะสมคะแนนแรกของกรอบฤดูนะ อื่นๆ วิธีได้รับนะคะ คะแนนก็สำหรับ1หยกม่วงนะ หรือ 10 หยกแดงที่ใช้จ่ายในแต่ละครั้ง จะได้รับ 1 คะแนนสะสมได้มากสุด 300 คะแนนนะคะ แบบหยกแดงเนาะ หมายเหตุนะคะ ใช้หยกแดงหรือหยกม่วงจะนับเฉพาะใช้ในร้านค้า summon กิลกิจกรรม และอื่นๆเท่านั้น หยกแดงที่ใช้ซื้อนะคะ Friendship Pack และหยกม่วงที่ใช้ส่ง skin ให้เพื่อนจะไม่ถูกนับนะคะ ในกิจกรรมในครั้งนี้ อ่ะ5จะเป็นTraveler's อะไรอะ Stop อะไร อัปเดตเหรอ ปรับปรุงเพิ่มระบบลงทะเบียนตั้งเขตนะคะ ชิกิมิสามารถให้ผู้เล่นกลับมา ผู้เล่นฮะให้ผู้เล่นกลับมาได้ยืมเฉพาะต้องเป็นชิกิมิระดับ 6 ดาวเซตค่ะ มิตามะครบ 6 ช่องหรอ อ่ะ6ก็จะเป็นอัญเชิญยันม่วงนะคะ อุ้ยเปลี่ยนแล้วหรอ ยังไม่ได้เข้ายา SP เลยอะแรงนะ วันที่ 29 มิถุนาถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ รายละเอียดนะคะ Chance Up ชิกิมิรอบนี้ ก็จะเป็น SP ชูเทนเนาะแล้วก็ SP โอเทนงูนะคะ SSR ซูซูกิโกะฮิเมะนะ แล้วก็เมงเรกิซูซาบิ แล้วก็เอ็นมะ แล้วก็รอบถัดไปก็จะเป็นยายSP ยามะอุสงินะคะ SP โยโต แล้วก็ SSR นะ เซนฮิเมะ แล้วก็ยามะอุสงินะคะ เฮ้ยไม่ใช่ ยามะคาเซ่ แล้วก็ฮานะ แล้วก็ท่านอาราควะนะคะ ส่วน 7 ก็จะเป็นอัปเดตนะคะ ร้านค้าแมวนั่นเอง อัปเดตสินค้าใหม่หลังวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ถุงโชคลาภ skin นะคะ แล้วก็จะมีถุงกรอบโชคลาภเฟรมต่างๆนะ โดยสินค้านี้จะอยู่ถึงก่อนอัปเดตวันที่ 10 สิงหานั่นเองนะคะ ส่วนอันที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นฟาร์มเลือกนะคะ มิตามะนั่นเอง อุ้ยมาแล้วนะคะ อันนี้ 16 กรกฎาคมอันนี้มาวันที่ 16 นะ ไม่ได้มาวันนี้นะคะ ถึงวันที่ 18 ก่อนเที่ยงนะคะ ในช่วงเวลากิจกรรมก็ผู้เล่นสามารถเลือกฟาร์มมิตามะที่ต้องการได้ 4 แบบตาม option นะคะ แก้ไขได้ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็สูงสุดได้แค่ 200 ชิ้นต่อวันเท่านั้นนะคะ ที่เราจะได้รับ แก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ 1 ก็จะมีปรับปรุงสำหรับโมเดล Royal Battle นะ จะมีการปรับเปลี่ยน Royal Battle Arena ดังนี้นะคะ Royal Battle นั้นรองรับความเร็วในการเล่นแบบคูณ 3 แล้วจากเดิมมีแค่คูณ 2 ลด เพิ่ม speed พื้นฐานของผู้ตัดสินนะคะเอฟเฟกลดการ heal นะคะ ของ stack Value Power แต่ละอันจะเพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 20% นะคะ สามารถเราทำได้สูงสุด 80% นั่นเอง 2 ก็จะเป็นแก้ไขนะคะ SP ชิกิมิ SP Orochi แก้ไขปัญหาการแสดงผลบน skill Dark อะไรอะเรื่องของ skill SP ชิเกโยมิ โอโรจินั่นแหละนะคะ แก้ไขปัญหา refresh โต้กลับระหว่าง SP โอโรจิและสัตว์เสือดำองเมียวฮิโรมาสะ เมื่อ SP โอโรจิใช้ skill Serpent Devouring หรอ แสดงผลผิดพลาดก็คือ bug บางครั้งหรอ นางแก้ bug นะคะ bug SP โอโรจิ แล้วก็ 3 จะมีแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ SSR นะคะ โอทาเกะมารุนะที่เขาไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้ในบางสถานการณ์ หลังจากที่ถูกชุบชีวิตโดย skill ขององค์เมลยาบะ ยาโอเบียคุหงีนะ แล้วก็มันจะมี 456 อีกนะคะ จะมีนี่นะคะนี่ละนี่ ก็จะเป็นแก้ไข เกี่ยวกับ display นะคะของใย SP ยามะนินจานั่นเองนะคะ ก็คืออะไรเขาเรียกว่ายามะอุสนี SP ในหน้าของการอัญเชิญนะ แล้วก็จะมีแก้ไขในส่วนของ อะไร solo boss นะคะ เกมอะไรสักอย่างนี่แหละนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นปรับปรุงในส่วนของ SSR นะคะโอนิกิริเนาะ น่าจะเป็น skin นะคะ เกี่ยวกับการทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เมื่ออะไรอะ โซคุเรน ช่วยตีนะคะ ในการ First Strike ของการโจมตีครั้งแรกของ ข้าวปั้นเนี่ย Shadow Slash Field มันจะอันนี้สักอย่างนั่นแหละนะคะ แสดงผลถูกต้องก็แก้ไขปรับนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะ2565 เนาะก็จะมี กิจกรรม SR ตัวใหม่นะคะ โอชิ โยไม่ใช่โอชิโรอิบาบะนะคะยายตลับแป้งหรือว่ายายเนียวนะคะ ฉันตั้งฉายาว่ายายเนียวนะ มาก็เดี๋ยวไปรอดู skill ก็ได้นะ มันก็ลดอยู่นะ skill เจนะ เป็นสาย debuff ม่วงนะ เหมือนยายกระดาษเลยรู้สึกว่าจะติดใบติดอะไรไม่รู้นะคะ ถ้า stack นางครบอะไรอ่ะนั่นน่ะนะ มีคนแปลนะคะ คุณเลียวตาเขาแปลไว้แล้วมั้งในกลุ่มก็มาหาอ่านได้นะทุกคน เราก็จะมีกิจกรรมนะคะ อัญเชิญครบ100ก็จะได้ skin ยามะใครเฟียนฝันใจยายกบก็มากดได้100ใบแต่อย่าลืมนะคะว่าเดือนนี้เรามี SP ยามะนะคะแต่อาจจะเข้าแบบประมาณเกือบจะสิ้นเดือนเลยมั้ง ก็ต้องรอดูแล้วก็กิจกรรมเรทอัพนะคะ ก็ ไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่มันเป็นเลดดักอะเนาะ ก็ใครอยากเปิดก็เปิดนะคะใครยันเหลือๆก็เปิดนะแต่คนที่แบบยันน้อยก็รอเอ็นมาเอพีละกัน โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตนี้เนาะก็ขอบคุณคุณพุทธิพงศ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในโกโอเมอร์จิไทยแลนด์เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะอันยอง